ตัดต้นลำไย คิดถึงนะเนี่ย เขาอยู่ให้เป็นฮ่มตั้งหลายปี คิดถึงเขานะคะเนี่ย ปลูกต้นไม้ก็รักต้นไม้เนาะค่ะ รักเบิดนั่นแหละปลูกต้นไม้เรามีความ ผูกพันนำ เฮ็ดให้เรามีความสุขนำเขา
แต่ว่าเอาออกกับมันกับแปลนบ้านเรา
แม่น
เออก็หกงึมบ้านเบิด
ค่ะ แปลนแต่บ้านร้อนเดะบ้านนี้
หายมันเปิดแอร์เอา
คุณก็เก่งเนาะ คุณรู้ไหมต้นไม้นี่คือแอร์ แอร์ที่ดีที่สุดในโลก เป็นแอร์ฟอกอากาศให้บ้าน
ครับ
คุณรู้ไหม ต้นไม้ต้นหนึ่งนี่เท่ากับแอร์นี่ประมาณห้าสิบเครื่อง
โอ้ มันฟอกอากาศเลยเหรอครับ
จริงๆ ห้าสิบถึงร้อยเครื่อง แล้วก็เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ดีที่สุดในโลกด้วย ต้นไม้ต้นหนึ่งนั้น การทำลายไม้ตัดไม้ทำลายป่านี่เป็นการ ทำลายโลกอย่างรุนแรงเลยแหละ
แต่ว่าผมเนี่ยเขาในเครือข่ายเนี่ย
โอ้ อีหลีค่ะ เพราะว่า ต้นไม้ให้ ความร่มเย็นเดะ
ครับ
แล้วก็เป็นที่อาศัยของสัตว์นานาชนิด เป็นอาหารของสัตว์ เป็นที่อยู่อาศัย เป็นเครื่องนุ่งห่มให้ใบเขาน่ะ บ่เฮ็ดให้เขาหนาว บ่เฮ็ดให้เขาถูกฝนเดะ บังเขาเบิดนะคะ สัตว์เขาต้องการ คือคนนี่ล่ะค่ะ เราเห็นเราก็ทำลายลง
ก็ออกกับบ่ออกกับหกเครื่อง
ค่ะ เพราะว่าปลูกเพิ่นขึ้นหลายปีแล้ว สงสารเพิ่นอยู่เดะนี่ ให้หมากกินแซ่บแซ่บหวานหวาน
ไม่ใช่ตัวนี้บ่ครับ
ค่ะ ดกนำเดะเวลาเพิ่นเป็นหมาก
หน่วยหน่วยที่ใหญ่ไปมึงบ่
หน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยใหญ่ เปล่งเลย
ใหญ่ผัด
จับดีดีเด้อ จับดีดี ให้มันตกลงมาโลด บ่ต้องจับมันดอก ข้อยย้านจะลงมานำหั้นนะ <laughs> บ่เบิ่งเดะหนีเดะ
ว่ากันแต่ต้นขามลงให้เขา
ค่ะ ระวังจับดีดี อย่ามัวแต่เว้าเด้อ ตั้งใจเฮ็ดบาดนี้ เพราะว่ามันบ่มีสติทำงาน ให้ยายเว้าผู้เดียว
รถไปบ้านโอ้ใบโลนไปบ้านเขาก่อน
สังกะสีกระเบื้องเด้อท้าว พี่จะมาตัดอยู่พี่ พี่ใกล้ๆท้ายรถพี่ มันกระเด็นมาอันตราย ปวด
บ่ถือดอกไป
มันกระเด็นมาได้นั่น เห็นบ่
ไปตัดท้ายรถตีเทือมันสิถือรถ
บ่ถูกดอก มัน แต่ว่ามันหยับมากลางๆก็ได้จ้ะ คิดฮอดมันเดะล่ะ มันอยู่นำตั้งนาน ซาวกว่าปีพู้น โอ้